อ่าเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับที่จะทำให้ผู้คนนั้นนะครับบาดเจ็บน้อยลงอาการเบาลงนะครับแล้วก็การดูแลตัวเองโดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยได้ในตอนนี้เพราะว่าเชื้อมีหลายสายพันธุ์แล้วนะฮะทั้งอินเดียทั้งแอฟริกา
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับฉะนั้นเรื่องของการดูแลตัวเองและการเร่งฉีดวัคซีนที่รัฐบาลพยายามดำเนินการอยู่นั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะครับพร้อมใจกันไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมคุณกนนัทกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเปิดลงทะเบียนกันแล้วนะครับโดยกทมได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยธนาคารกรุงไทยบริษัท
ใช่ค่ะ
ไอ บี เอ็ม ก็จะเปิดระบบในการจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอมพรุ่งนี้
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเที่ยงเป็นต้นไป
ใช่
แล้วฉีดเนี่ยจะไปฉีดพร้อมกันดีเดย์คือ เจ็ด มิถุนายน
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามแผนการรับวัคซีนที่วางเอาไว้
อ่า แต่ทีนี้เนี่ยคนที่จะเข้าสู่การฉีดวัคซีนผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะรับวัคซีนที่กรุงเทพมหานครเขาเปิดเผยออกมาก็คือผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ
ครับ
หรือว่าประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี สิบ เดือน ซึ่งไม่ได้เป็นกลุ่มโรคเสี่ยงที่ได้ลงทะเบียนกับระบบหมอพร้อมก่อนหน้านั้นไปแล้ว
ครับ
นะคะ ก่อนหน้านั้นคือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มเสี่ยงที่มี เจ็ด โรคเรื้อรัง ก็ลงทะเบียนกันไปเรียบร้อย นี่คือเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนนอกเหนือจาก สอง กลุ่มนั้น รวมไปถึงผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ทีนี้เนี่ยเขาแบ่งอย่างนี้นะคะ แบ่งการลงทะเบียนเป็น สาม กลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐผ่านแอปเป๋าตัง
อืม
อ่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ เอ่อ ใช้ผ่าน ใช้ผ่านโครงการอะไรก็แล้วแต่
มสามสามเราชนะคนละครึ่ง
อ่า เรารักกันคนละครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในแอปเป๋าตัง
ครับ ครับ
คุณมีข้อมูลอยู่แล้ว ไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่
อืม
สามารถแจ้งความประสงค์รับการฉีดวัคซีนและรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันได้รับการจัดสรรวัคซีน แต่ถ้าลบแอปเป๋าตังไปแล้วก็ไปนัดหมายผ่านทางเว็บไทยร่วมใจนี่แหละได้นะคะแต่ถ้าใครมีอยู่ในแอปเป๋าตังก็เปิดเข้าแอปเป๋าตังก็ไปแจ้งความประสงค์รับการฉีดวัคซีน
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวจะมีปุ่มขึ้นมาเพิ่มเติมแน่นอนให้เห็นนะคะ
ครับ
เข้าไปดูในแอปเป๋าตัง
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการภาครัฐไม่ได้มีแอปเป๋าตังคุณก็ไปลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการจัดสรรวัคซีนนัดหมายวันเวลาสถานที่อยู่ที่ไหนตามที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ
ครับ
ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเลยทำยังไงได้บ้าง ตอนนี้สามารถไปลงทะเบียนหรือจะให้คนในครอบครัวนะไปลงทะเบียนแทนได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม ก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะไม่สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้ได้เลย เพราะว่า
ครับ
ลงเองไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้ให้คนในครอบครัวไป
อืม
เดินไปนี่เลยค่ะ
ครับ
ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น
อ่า
อีเลฟเว่น Family Mart Tops Daily ก็คือท็อปเล็กๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็มินิบิ๊กซีอ่านะคะ
อ๋อ อ่า
ได้เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา
ครับ
นะคะ ก็สามารถที่จะไปได้ ทีนี้กระบวนการพอไปลงแล้วยังไง สมมุติไปลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ รอรับ เอส เอ็น เอส เอส เอ็ม เอส ยืนยันได้รับการจัดสรรวัคซีนว่าคุณเป็นคนที่ได้รับการจัดสรรแล้ว หลังจากนั้นเขาจะมีการนัดหมายสถานที่วันเวลาเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะบนแอปเป๋าตังหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม ตามที่บอกเอาไว้นะคะรอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนที่คุณจะเข้ารับฉีดวัคซีนสมมติฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้ก็จะได้รับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะไปที่จุดก็นำบัตรประชาชนไปด้วยนะคะยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของท่านก็เข้าสู่กระบวนการนะต้องมีการไปคัดกรองใช่ไหมคะสอบสวนกันนิดนึงซักประวัติกันนิดนึงว่าเป็นอะไรอย่างไรถ้าผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วก็หยุดสังเกตอาการสามสิบนาทีเหมือนกับกลุ่มอื่นๆที่ฉีดกันไปแล้ว
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนตามกำหนดหลังจากนั้นนะคะถ้าผ่านพ้นกันไปไม่มีอาการข้างเคียงหรือมีกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ ก็มีการดูนัดหมายเข้ารับวัคซีนในเข็มที่สองแล้วก็เข้ารับวัคซีนตามกำหนดก็ว่ากันไปแบบนี้
ครับ อืม
นะคะนี่คือเอ่อ
ครับ
การลงทะเบียนไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนะคะที่จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนพรุ่งนี้
ครับ
สิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงสามารถลงได้แล้วก็ลงได้ทุกวันช่วง หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเพียงแต่ว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นวันแรกเขาจะเปิดให้ลงตอนเที่ยง นะคะแต่วันอื่นๆเนี่ยลงได้ตั้งแต่หกโมงเช้า
ครับ
ไปจนถึงสี่ทุ่ม
อืม
นะคะเขาก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ส่วนใครที่สงสัยว่าจะทำอะไรยังไงเอ๊ะยังไม่มั่นใจ call center ไปเลยค่ะหนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะสี่ร้อยห้าสิบคู่สายของกทมโทรได้เลย แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาอ่ะ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มของทุกวันจะบอกว่า call center ของกทมนั้นรับเร็วมากหนึ่งห้าหนึ่งหกโทรไปเลย
ครับ
นะใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ครับ อันนี้เป็นในส่วนของกทมนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
ต่างจังหวัดไม่ต้องมาลงทะเบียนกับเขาตรงนี้ต่างจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวรอวันที่
อ่าอ่าอ่าใช่
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
อ่ะอันนั้นเขาก็จะเปิดให้อีก
เป็นรอบประชาชนทั่วไปของทุกจังหวัดในหมอพร้อม
ใช่แล้ว ก็เข้าไปในแอปหมอพร้อมไลน์หมอพร้อมต่างๆเหล่านี้ได้เหมือนเดิมนะคะ
ในหมอพร้อม ครับส่วนกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปี กลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังนะครับ รีบลงทะเบียนให้เรียบร้อยภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในรอบแรกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าท่านจะได้ฉีดก่อนเป็นกลุ่มแรก
ใช่
แต่ถ้าถามว่าไม่ลงในรอบแรกนะครับ ในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาได้ไหมได้
ได้ค่ะ
ลงทะเบียนต่อไปได้ แต่ทีนี้ต้องไปรันคิวพร้อมกับประชาชนทั่วไป
มันก็จะรอนานเข้าไปอีกนะตอนนี้มันจะเริ่มยาวขึ้นแล้วนะเพราะว่าคนลงทะเบียนฉีดวัคซีนเยอะมาก
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มองค์กรอะไรต่างๆอีกนะคะก็จะก็จะกระจัดกระจายกันไป
ครับ